สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot เก้าหกห้า by สิริพรหมยานนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นหัวข้อ Random นะคะ ที่ชื่อหัวข้อว่าสัญญาณนะคะที่คุณมาผิดทางนะ จักรวาลนะคะ เขาจะส่งสัญญาณมาให้คุณเมื่อไหร่ที่คุณเดินทางผิดนะคะ หรือว่ามีความท้าทายในชีวิตเนี่ย มีสัญญาณอะไรบ้างคะที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเดินทางผิดนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอเช็คพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะเราจะใช้ Angel Answer นะคะ เป็นเด็กแรกเนาะสำหรับการอ่านในวันนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ใบแรกก็คือ Ask Your Angel แล้วก็ใบที่สองก็คือ Look for a sign นะคะ ต่อไปก็คือ Compromise วันนี้นะคะจะใช้เด็กที่เป็นไพ่ Oracle ซะส่วนใหญ่นะคะ ขออ่านพลังงานเพิ่มนะคะ จากเด็กต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า Moonology นะคะ Oracle Deck นะ ส่วนตัวแล้วชอบเด็กนี้มากๆเลยนะคะ ชอบดีไซน์แล้วก็สัมผัสของพื้นไพ่นะคะเนี่ยค่ะ ผิวข้างบน แล้วก็ชอบ message นะคะ บนไพ่ด้วย โอเคนะคะ ใบแรกนะคะก็คืออ่า mean to be นะคะ ต่อไปก็ do nothing แล้วก็ releasing นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่แล้วก็อ่านทีเดียวเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านไพ่แบบว่าเร็วๆสั้นๆ อ่า message นี้อาจจะไม่ใช่ของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราอ่านแบบจิตวิญญาณเนี่ย การอ่านไพ่อาจจะยาวนิดนึงนะคะนะ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่ฟังแล้วชอบแล้วใช่ก็ฟังต่อ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ขอดูเด็คนี้ด้วยนะคะ เป็น Message of Love Oracle Deck นะคะ ก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ต่างๆนะ ที่คุณเคยผ่านมานะคะ เป็นความรักในทุกรูปแบบ อาจจะเป็นรักแบบหนุ่มสาว สามีภรรยา ครอบครัวนะคะ เพื่อนที่ทำงาน ความรักทั้งหมดอะค่ะ ครอบคลุมความรักทั้งหมดเนาะ Dishonest นะคะ Time แล้วก็ unfinished business นะคะ แล้วก็ understanding นะคะ มุมมองที่คุณมีให้กับความรักความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ mistake ขออีกหนึ่งใบนะคะ Space I need more space ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นไพ่กันไหมขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะ เห็นกันชัดขึ้นเนาะ โอเคนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ Ask Your Angel นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเดินทางผิดนะคะ หรือว่ามาผิดทางเนี่ย บางครั้งเนี่ยการที่เรา surrender นะคะ หรือว่าการที่เรา humble ถ่อมตัวนะคะ ต่อจักรวาล หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าความท้าทายในชีวิตนะคะ การ humble การถ่อมตัวเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าเรายอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ ไม่ใช่ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้อง กาลเวลานะคะ ปลีกวิเวกนะ ไปอยู่ที่ไหนคนเดียว หรือว่าออกจากสังคมความวุ่นวายสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็พยายาม connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะคะ หรือว่า higher self นะคะ หรืออะไรก็ได้ที่คุณนับถือนะคะ ที่มีพลังนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ลึกลับมากกว่าตัวคุณเอง หรือว่า angel ของคุณก็ได้นะคะ ถามถึง guideline นะคะ ถามถึงหนทางและทางออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณเอาตัวเองออกมาจากความวุ่นวายจากสังคมเนี่ย แล้วกลับมา ถามนะคะ ความรู้สึกจริงๆข้างในของคุณเนี่ย กลับมา connect กับ Angel กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลภายในของคุณเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเห็นเป็นภาพนะคะ หรือว่า vision ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณได้คำตอบนะคะ คำตอบที่เกิดจากสัญชาตญาณของคุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่คำตอบที่มาจากคนอื่นนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมอื่นๆ หรือว่าความกดดันอื่นๆนะคะ แต่มันเป็นสัญชาตญาณที่คุณ connect จากภายในของคุณจริงๆนะคะ เป็นสติแล้วก็ปัญญาที่คุณสามารถรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณภายในของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณมาผิดทางแล้วเนี่ย ให้คุณมองหาสัญญาณในชีวิตนะคะ บางครั้งเนี่ยจักรวาลเขาได้ส่งสัญญาณมากมายเลยนะคะ เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือสัญญาณจากจักรวาลนะคะ การที่เราประนีประนอมชีวิตของเราเนี่ย หรือว่าการทำงานทั้งภายในและภายนอกของเราเนี่ย ให้มันสอดคล้องกันเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนะคะ Ask your angel, look for sign, compromise นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมาผิดทางนะคะ ก็เข้ากับหัวข้อเลยเนาะ Ask your angel, look for sign นะคะ มองหาสัญญาณ แล้วก็ประนีประนอมกับชีวิตนะคะ Meant to be บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย มันสมควรที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะเหตุผลบางอย่างนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ก็ต้องเลิกลากันไป บางคนบางท่านอยู่ในงานที่ไม่ใช่ก็ต้องจบกันจบกันไปนะคะ จบลงไป อยู่ในสังคม อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องหยุดกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาที่อยู่กับตัวเองอะค่ะ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย do nothing นะคะ หยุดจากความวุ่นวาย หยุดจากความอยาก หยุดจากความต้องการต่างๆ แล้วลองหันกลับมาอยู่ในโลกของตัวเองดูหน่อยนะคะ ลองมาอยู่บนเส้นทางบนถนนของตัวเองดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณได้ step back นะคะ หรือออกมาจากวงจร circle ของชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์คุณเนี่ย บางครั้งเนี่ยการที่ปลดปล่อยพลังงานนั้นนะคะ ออกไปจากชีวิตเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะ เพราะบางคนเนี่ยเดินมาผิดทางจริงๆค่ะ จักรวาลเขาก็ส่งสัญญาณมาเตือนคุณอยู่ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านี่คือสัญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูกันว่า มันมีสัญญาณอะไรบ้างในชีวิตคุณที่จักรวาลส่งมาบอกคุณว่า มันเป็นทางที่ไม่ใช่นะคะ มันเป็น red flags มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผิด มันเป็นการงานที่มันจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ หรือว่ากลุ่มคนที่เขาไม่สนับสนุนคุณนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณกำลังสูญเสียความสนใจของคุณ นั่นก็คือหนึ่งในสัญญาณที่จักรวาลเขามาเตือนคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเป้าหมายแล้วก็ความฝันรอบตัวเราไปหมด แต่เมื่อไหร่ที่ จักรวาลเขาแสดงพลังงานมากมาย หรือว่าวิสัยทัศน์ที่มันเป็นวิสัยทัศน์เชิงลบอะค่ะ จักรวาลเขาก็จะส่งสัญญาณมาให้คุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่เนี่ย คุณก็จะแสดงออกถึงพลังงานและวิสัยทัศน์เชิงบวกมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในเส้นทางที่ใช่จักรวาลเขาก็ส่งหนทางมากมายมาให้เราเพื่อที่ให้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันไม่ใช่เนี่ยจักรวาลเขาก็จะส่งเหตุการณ์บางอย่างมาที่ทำให้มันดูล่าช้า แล้วก็เกิดปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลเขาพยายามบอกคุณถึงสถานการณ์ต่างๆในชีวิตว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างผิดไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ย pay attention นะคะ หรือว่าใส่ใจกับเรื่องราวต่างๆ บุคคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะทุกอย่างนั้นคือสัญญาณจากจักรวาลนะคะ ถ้ามันเป็นหนทางที่ใช่ และมันเป็นความรู้สึกที่ใช่ คุณจะรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ คุณจะไม่เหนื่อย คุณจะไม่รู้สึกอึดอัด คุณจะไม่รู้สึกท้อแท้ คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณได้สูญเสียความสนใจนะคะ ในเส้นทางนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สังเกตทรายนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในทรายนะคะ สัญญาณต่อไปเนี่ยก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณต่อสู้อยู่ตลอดเวลา คุณเคยเป็นไหมนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราตื่นมาแล้วเราแบบ <sighs> อีกวันหนึ่งแล้ววันนี้ต้องออกไปต่อสู้กับอะไรมากมายก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราตื่นมาแล้วเรามี attitude เรามีวิสัยทัศน์แบบนี้เลยว่าเออวันนี้มันต้องเป็นวันที่ยากนะ เราต้องไปต่อสู้กับผู้คนกับเพื่อนที่ทำงานกับเพื่อนที่โรงเรียน หรือว่ากับความสัมพันธ์การประกอบอาชีพต่างๆ การแข่งขันการทำมาหากินต่างๆ คือทุกอย่างมันดูเหมือนการต่อสู้ไปหมดเลยอะค่ะ เมื่อคุณพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ คุณก็สามารถรู้ได้รู้ได้เลยว่านี่คือหนึ่งในสัญญาณจากจักรวาลนะคะ ที่จะบอกคุณว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งแล้วล่ะ แล้วก้าวไปสู่เส้นทางแห่งสันติภาพมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณรู้สึก ว่าคุณสงบสุขนะคะ มันจะบ่งบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วคุณก็มีความสุขกับเรื่องทั่วไปได้ง่ายๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องต่อสู้กับโลกใบนี้ ต้องต่อสู้กับวันวันนี้นะคะ ต้องต่อสู้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นรอบตัวอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่า มันมันเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราสามารถจับสัญญาณความรู้สึกเราได้นะคะ ในในช่วงตอนเช้าเวลาเราตื่นขึ้นมาว่าคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับ passion ในการดำเนินชีวิตหรือเปล่า หรือว่าคุณตื่นขึ้นมากับความรู้สึกที่ต้องต่อสู้ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณตื่นขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังทำอะไรผิดพลาดอยู่ หรือว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่มันไม่ใช่นะคะ และอีกสัญญาณหนึ่งที่จะสามารถบอกได้เลยก็คือ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่เจริญเติบโตไปมากกว่านี้ละ หรือว่า ปฏิสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกสอดคล้องแล้วก็เชื่อมโยงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เป็นเผ่าพันธุ์ทางสังคมใช่ไหม เราต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ connect หรือว่าไม่ get ไม่สอดคล้องไม่เชื่อมโยงกับผู้ที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยในระหว่างวันนะคะ นี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะคะว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิดหรือว่าอยู่ในเส้นทางที่ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณรู้สึกว่าเขาดึงดูดพลังงานเชิงบวกของคุณไปอะค่ะเอออยู่กับคนนี้แล้วคนนี้เขารู้สึกว่า toxic จังเลย อยู่กับกลุ่มคนคนนี้หรือว่ากลุ่มกลุ่มคนพวกนี้แล้วทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่มีพลังชีวิตเลย เหมือนเขาดูดเอาพลังชีวิตเราไป แล้วเราก็เหนื่อยหน่ายมากๆเลยที่จะต้องเดียวกับคนพวกนี้ นั่นก็คือเอ่อมันเป็นสัญญาณเตือนจากจักรวาลแล้วนะคะว่า คุณอยู่ในกลุ่มคนที่ผิดนะคะ คุณอยู่ในสังคมที่มันไม่ใช่ คุณอยู่ในเส้นทางที่มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้สึกโรแมนติก หรือว่ารู้สึกไม่สงบนะคะ หรือรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับพลังงานเชิงบวกจากเขาคนนั้น กลุ่มคนกลุ่มนั้นนะคะ หรือว่าสถานที่สถานที่นั้นเนี่ย มันก็คือเป็นสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ว่าคุณอยู่ในที่ที่ผิดละ คุณอยู่ในเส้นทางที่ไม่ใช่นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเราก็เข้าข้างตัวเองนะคะ เวลาที่เรารู้สึกแบบนี้ เราเข้าข้างตัวเองว่า เออ ไม่ใช่หรอก เราอยู่แบบนี้มาได้ตั้งนาน ทำไม เอ่อ มันก็เป็นแบบนี้ของมันแหละ ทำไมเราจะต้องเปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเราจะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic เพราะว่าเราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ยอม ยอม ยอม คุณไม่ compromise นะคะ กับชีวิตของคุณ หรือว่ากับเส้นทางของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่า อย่าเสียสละเพื่อคนอื่นนะคะ มากเกินไปจนลืมตัวเองนะคะ มันเป็นความสำคัญมากๆเลย ถ้าคุณจะพัฒนาทางจิตวิญญาณ คุณต้องรักตัวเองก่อนนะคะ เติมเต็มตัวเองก่อน มันไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณยังรักตัวเองไม่ได้เลยอะ แล้วคุณให้คนอื่น แล้วคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่ตัวคุณเองเนี่ยขาดแคลนเสมอนะคะ ไม่ได้รู้สึกเติมเต็ม ไม่ได้รู้สึกรับความรัก แต่คุณเนี่ยให้ความรักกับคนอื่นไปหมด แล้วสักวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ผู้คนเนี่ยเขาก็จะเอาแหล่งน้ำนะคะ ความรักของคุณเนี่ยไปจนหมด แล้วคุณก็จะไม่เหลืออะไรเลย วันหนึ่งถ้าเขาเดินออกไปจากชีวิตคุณ คุณแทบจะไม่เหลืออะไรเลยให้กับชีวิตตัวเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนนะคะที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วเขาทนรับกับความเจ็บปวดไม่ได้ เขาต้องเอาตัวเองออกจากโลกนี้ไป เอาตัวเองออกจากเกมแห่งชีวิตนี้ไปนะคะ คุณคงเข้าใจนะคะว่าแม่หมอหมายความว่าอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะคะ มันสำคัญจริงๆนะคะ และอีกสัญญาณหนึ่งที่คุณจะสามารถรับรู้ได้เลยก็คือ คุณไม่มีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับอะไรๆเลยในชีวิต คุณเคยเป็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบางคนเนี่ยตื่นมาแล้วรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลย บางคนตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันหมด passion ชีวิตมันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปนะคะ หรือว่าแม้แต่เราอยู่ในครอบครัวที่รักเรา แต่เรายังมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เติมเต็มเราอะค่ะ อย่างบางคนอย่างเงี้ยอยากเป็นศิลปินใช่ไหมคะ หมายถึงว่าอาอาจจะเป็นศิลปะก็ได้ไม่จำเป็นต้องนักแสดงหรืออะไรนะคะ หมายถึงว่าศิลปินเนี่ยอะไรก็ได้ที่คุณแสดงออกทางอารมณ์ได้เก่ง บางคนอยากจะเป็นนักจิตรกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถูกครอบครัวแบบว่าเฮ้ยมันไม่สามารถสร้างเม็ดเงินได้เยอะนะ หรือว่าสังคมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบจิตรกรไส้แห้งนะ เราจะมีเราจะมี stereotype ในสังคมเราอยู่อะค่ะว่าเอ้ยงานแบบนี้มันดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นฉลากที่สังคมเขาติดให้ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณชอบจากภายใน แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดี แต่คุณก็ไปเรียนนะคะ ในสาขาที่มันอาจจะไม่คุณ อาจจะไม่ใช่คุณ อาจจะไม่ชอบ เอ่อ เพื่อที่จะได้ เข้ากับสังคมแล้วก็มิตรกับ standard ที่สังคมเขาตั้งไว้ แล้วคุณก็ทำงานนะคะ เวลาล่วงเลยไป สี่ ปี ห้า ปี สิบ ปี คุณก็มีเงินเยอะแหละ มีบ้านมีรถแหละ แต่มันยังรู้สึกว่าขาดอะไรไป คุณยังรู้สึกว่าทุกเช้าคุณตื่นมาคุณไม่อยากไปทำงานนะคะ แต่คุณได้ผลประโยชน์จากการทำงานนี้แหละ อย่างที่บอกอาจจะเป็นเงินทอง ความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินเงินทอง แต่มันไม่มี passion จากข้างในอะค่ะ หลังจากปีหนึ่งผ่านไป สอง ปีผ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ดีๆเราก็หมด passion ในหน้าที่การงาน เรารู้สึกเราไม่ชอบงานนี้ เราเกลียดงานนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณไม่ได้ทำสิ่งที่คุณชอบตั้งแต่แรกนะคะ คุณทำในสิ่งที่สังคมแล้วก็ความเชื่อบางอย่างบอกให้คุณทำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดี มันจะได้เงิน มันจะได้บ้าน มันจะได้ชื่อเสียงทางสังคม แต่ว่ามัน มันคุณต้องเก็บความ ต้องการของคุณเอาไว้ภายในนะคะ คุณฝืนได้ สิบ ปีแหละ ยี่สิบ ปีแหละ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันฝืนไม่ได้แล้วนะ มันทำให้เกิดความรู้สึกหมด passion ในชีวิต แบบนี้เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ ในสังคมเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะ ลองหาดูว่ามัน มันคุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็มันเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะ จากจักรวาลที่บอกว่าคุณมาผิดทางแล้วนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังรู้สึกแบบนี้อยู่ แล้วคุณสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้นะคะ ก็ควรจะทำนะคะ เพราะว่าในระยะในระยะยาวเนี่ยเราไม่สามารถแกล้งเป็นใครบางคนนะคะ หรืออยู่ในสังคมที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นตัวเองนะคะ ได้ตลอดเวลา วันหนึ่งมันต้องมาถึงจุดจบแน่นอนนะคะ มันไม่ มันไม่มีอะไรที่จะรู้สึกเป็นอิสระเท่ากับที่เราเป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจักรวาลรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องนะคะ หรือว่าเมื่อจักรวาลรู้ว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ผิดเนี่ย หรือว่าคุณกำลังเดินทางที่ผิดจากเป้าหมายชีวิตของคุณจากความฝันของคุณมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกแบบนี้เองนะคะ ว่าเฮ้ยมันผิดเป้าหมายเราแล้วนะ มันผิดจากความฝันที่คุณเคยมีแล้วนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกพวกนี้ค่ะ อยากให้คุณ pay attention นะคะ อยากให้คุณสังเกตความรู้สึกแบบนี้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันอยู่ที่เราแล้วค่ะ ว่าเราจะสังเกตเห็นความผิดพลาดในชีวิตของเราได้มากหรือน้อยนะคะ บางคนก็ใช้ชีวิตไปก็มันเป็นสิ่งที่ดีนี่ เขาบอกว่าดีก็ทำตามๆกันไปนะคะ แต่ว่าเราชอบหรือไม่ไม่สนใจนะคะ เราจะต้องการความยอมรับจากสังคมนะคะ แล้วก็ต้องการยอมการยอมรับจากครอบครัว เราก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ช่างมันนะคะ แต่จิตวิญญาณของคุณมันเหือดแห้งลงไปทุกวันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตดูนะคะ อีกสัญญาณหนึ่งที่คุณสามารถรู้ได้ว่าคุณมาผิดทางก็คือ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาพยายามอย่างหนักมันสลายไปต่อหน้าต่อตาคุณ คุณเคยเป็นไหมคะ ว่าบางทีคุณตื่นนอนมาเนี่ย ตื่นนอนมาก็รู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าและออกออกไปทำงานขับรถรถก็ติดเจอคนที่มารยาทไม่ดีก็อารมณ์เสียละ ไปที่ทำงานก็เจอเพื่อนที่ชอบนินทานะคะ กดดันเจอเจ้านายที่ ไม่แฟร์นะคะ เจอเจ้านายที่ไม่แฟร์กับลูกน้องนะคะ ให้งานหรือว่าต้องได้ทำงานมากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กดดันละที่ที่ทำงานกลับมาบ้านก็เจอความวุ่นวายนะคะ บางคนบางท่านกลับมาบ้านก็ยังต้องทำงานบ้านอยู่นะคะ ทำกับข้าวดูแลครอบครัวนะคะ เอาลูกเข้านอนสอนการบ้านลูกอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ นอนดึกอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะเสร็จภารกิจส่วนตัวก็ดึกแล้วกว่าจะได้นอน ตื่นเช้ามาก็ต้องทำเหมือนเดิมอีก แบบนี้ซ้ำไปซ้ำไปเป็นเป็นลูปอะค่ะ วนลูปไปแบบเนี้ย นั่นเนี่ยก็เป็นสัญญาณแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างมันกำลังผิดพลาด คุณไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่ใช่และเชื่อมต่อกับเป้าหมายและความฝันที่จริงๆของคุณนะคะ ถ้ามันเป็นกิจวัตรอย่างเงี้ย ตั้งแต่คุณตื่นมาและเข้านอนเนี่ย แล้วทุกอย่างมันดูผิดพลาดไปหมด มันดูไม่ได้ดั่งใจเนี่ย คุณ คุณเริ่มสังเกตได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวต่างๆในชีวิตเราอะค่ะ มันไม่ได้แค่เป็นเหตุการณ์นะคะ บางคนก็แค่บอกว่า มันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะคะ อย่างเช่นคุณจะไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ย จะไปสัมภาษณ์งานนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง คุณเตรียมตัวมาอย่างดีเลย แต่งตัวออกจากบ้านอย่างดีเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคุณไปถึงแล้วเนี่ย เออ กลับมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตารางนัดเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างการที่คุณไปสัมภาษณ์เนี่ย ประสบอุบัติเหตุรถยางรั่วหรืออะไรก็ช่างนะคะ แล้วแต่ที่มันคือบางอย่างที่คุณตั้งเป้าไว้อะ แล้วคุณกำลังจะพาตัวเองไปตรงนั้นอะ แล้วมันเกิดความผิดพลาดระหว่างทางนั้นนะคะ เออ จะสรุปให้ง่ายๆ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งได้แล้วว่า เออ บางทีงานนี้มันอาจจะไม่ใช่งานที่มันจะ ดีกับเรานะคะ ในระยะยาวก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอยู่ในที่ทำงานแล้วเพื่อนร่วมงานไม่ชอบคุณ เจ้านายไม่ชอบคุณ ทุกคนดูกลั่นแกล้งคุณไปหมด ทุกคนดูแบบ เป็นกลุ่มเป็นก้อน ใครที่อยู่ตัวคนเดียวก็คือเหมือนแกะดำในที่ทำงาน ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่พึงประสงค์อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไปได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าหลายคนนะคะที่เคยผ่านประสบการณ์นี้หรือว่ากำลังผ่านประสบการณ์นี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ สังเกตดีๆนะคะ สัญญาณต่อมาเนี่ยก็ก็ เป็นความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยตลอดเวลา คุณเคยเป็นไหมคะ เหมือนกับแบบว่าทุกอย่างมันผิดพลาด มันไม่เป็นอย่างที่เราตั้งหวังเอาไว้อะไรเงี้ย มัน มัน มันรู้สึกว่าคนเนี่ยหรือว่าโลกใบนี้มันเรียกร้องจากคุณมากเกินไป เพื่อนที่ทำงานอาจจะ demand คุณมากเกินไป ครอบครัวอาจจะ demand คุณมากเกินไป สังคมอาจจะต้องการจากคุณมากเกินไป คือคือคุณรู้สึกเหนื่อยอะค่ะ รู้สึกว่าเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ทำงานก็ต้องเป็นพนักงานเพื่อนร่วมงานที่ดี กลับมาบ้านก็ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดี เป็นเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนก็ต้องทายเป็นเพื่อนที่ดี ทุกอย่างคือคุณต้องพยายามเป็นใครสักคนเพื่อที่ให้คนอื่นยอมรับและทำให้คนอื่น มีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยมากอะไรเงี้ย รู้สึกว่าทุกวันมันยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ การเดินทางในแต่ละวันนี่ก็ดูเหมือนมันจะนานขึ้น รถก็ติดมากขึ้นเรื่อยๆ การมีปากเสียงกับคนที่เรารักครอบครัวของเรามันก็ดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ความรู้สึกถึงความเหนื่อยอะ ชีวิตมันเหนื่อยหรือทุกอย่างมันดูเหนื่อยไปหมดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่า บางสิ่งบางอย่างมันต้องการการแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเวลามันล่วงเลยล่วงเลยผ่านไปเนี่ยคุณต้องรักษาพลังงานของคุณเอาไว้นะคะ แล้วก็หาวิธีระบายพลังงานลบๆออกไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามเอาตัวเองออกมาจากเส้นทางที่มันไม่ใช่นะคะ จากสังคมที่มันไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ และสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากเลยที่หลายๆคนเป็นนะคะ แม้แต่ตัวแม่หมอเองในอดีตก็เคยเป็น ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะคะ แต่ต้องใช้สติแล้วก็ปัญญาร่วมด้วยในการ ในการดูอารมณ์ของตัวเองในแต่ละช่วงขณะจิตนะคะ อย่างเช่น คุณคิดถึงอดีตมากกว่าปัจจุบัน บางคนมีอดีตที่มีความสุขมากๆ แล้วปัจจุบันนี้มันแบบ มันห่วยแตกสุดๆเลย คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเดียวกับปัจจุบันของคุณยังไง คุณจะจัดการกับปัจจุบันของคุณยังไง คุณก็คิดถึงแต่อดีตที่มันมีความสุข คิดถึงแต่ความสัมพันธ์ หรือว่าความรักที่คุณเคยมีที่มันดีกว่าณปัจจุบัน หรือว่าคิดถึงอดีตที่คุณเคยเป็นแล้วมันดีกว่านี้อะไรแบบนี้ค่ะ มันมันก็ทำให้เราไม่อยู่กับปัจจุบัน แล้วมันทำให้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้นะคะ เพราะว่าเราไปอยู่กับอดีตตลอดเวลานะ หรือว่าหลายๆครั้งระหว่างวัน บางคนมีอดีตที่เจ็บปวด แต่ว่าปัจจุบันนี้มีความสุขแล้ว ชีวิตมันดีขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่เคยอยู่กับ ปัจจุบันเลย ไม่เคยขอบคุณและซาบซึ้งกับปัจจุบันเลย แต่กลับไปมองอดีตอยู่กับอดีตที่มันทุกข์ ที่มันแก้ไขไม่ได้ อดีตที่มันทำร้ายเรา อดีตที่ใครบางคนที่เรารักมากเดินจากเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังกลับไปย้อนอยู่กับอดีต ก็ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน มันมีสองอย่างค่ะ อดีตที่มีความสุขแล้วยังคิดถึง อดีตที่เป็นทุกข์แล้วมันยังก้าวข้ามผ่านอดีตไม่ได้ก็ย้อนกลับไปคิดถึง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญญาณแล้วนะคะ ว่าจักรวาลเขาบอกคุณว่าคุณกำลังเดินมาผิดทางนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตนะคะ ในแบบที่มันต้องการได้รับการใส่ใจและแก้ไขมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางพลังงานอาจจะมีการรู้สึกว่าเจอกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ หรือว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมวันวันหนึ่งเนี่ยมันผ่านไปมากมาย เราเหมือนกับตื่นมาแล้วก็ถึงเวลาเข้านอนอีกแล้ว ชีวิตมันเดินไปเร็วมากๆนะคะ หรือบางคนบางท่านผ่านประสบการณ์ที่ได้พบเจอใครบางคนแล้วจากกันโดยที่ไม่ได้บอกลา หรือว่า โกรธกันโดยที่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้เขาแล้วเขาก็โกรธเราอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างคุณได้เข้าใจแล้วว่าโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ความผิดพลาดในอดีตหรือความผิดพลาดในปัจจุบันเนี่ยมันก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ไปให้ค่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณรู้สึกถึงอดีตนะปัจจุบันเนี่ยนะเวลาเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ยก็เริ่มต้นใหม่นะเวลานี้เลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรผิดพลาดแล้วคุณรู้สึกตัวณปัจจุบันวินาทีนี้ที่คุณฟังวิดีโออยู่ คุณก็แก้ไขมันณวินาทีนี้เลยนะคะ เราทุกคนเนี่ยต้องการพื้นที่ส่วนตัวทุกๆคนนะคะ ต่อให้คุณเนี่ยเป็นผู้ให้มากแค่ไหน แต่ก็อย่าลืมหาพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ให้กับตัวคุณเองเราทุกคนเนี่ยต้องการพื้นที่ที่จะได้คิดนะคะ ที่จะมองภาพชีวิตเราในแบบกว้างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ในเส้นทางที่มันยุ่งนะคะ ชีวิตมันดูยุ่งมันไม่มีเวลาเลย มันต้องเดียวกับคนไม่ซื่อสัตย์นะคะ มันต้องใช้ความเข้าใจอย่างมากที่จะ เดียวกับคนอื่นนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เข้าใจว่าผู้คนได้เดินจากคุณไปโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไรให้เขานะคะ หรือว่าบางความรักที่คุณต้องจากเขามา หรือว่าเขาจากคุณไปโดยที่ไม่ได้บอกลา หรือว่าไม่ได้แก้ไขบางจุดก่อนที่จะจากกันไปอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีได้มันมีได้หมดนะ พลังงานแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตคนเรา อันนี้แม่หมอพูดเฉพาะพลังงานหน้าไพ่นะคะ อ่านอ่านจากหน้าไพ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ การออกจากสังคมที่วุ่นวาย การออกจากเส้นทางที่มันไม่ใช่แล้วทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือว่าผิดหวังอยู่บ่อยๆ หรือว่าออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic กับคุณนะคะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสัญญาณจากจักรวาลว่า คุณกำลังเสียเวลาชีวิตอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีประสบการณ์แบบนี้ แล้วคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ หรือมีประสบการณ์แบบนี้อยู่นะคะ อยากให้คุณมองหาสัญญาณนะคะ แล้วก็วิเคราะห์สัญญาณนั้นๆนะคะ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็ตรงไปตรงมาต่อตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องหาเหตุผลนะคะ เพื่อที่ให้เราอยู่ต่อทำต่อ หรือว่าเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการการแก้ไข มันมีบางอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัวคุณว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องถูกถูกแก้ไขและเปลี่ยนแปลงนั่นแหละค่ะ คือจักรวาลเขากำลังพูดกับคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ ไม่มีสติเลย คุณจะไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกนี้ได้เลยระหว่างวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาตัวเองออกมาอยู่ในพื้นที่ที่มันสงบมากขึ้น คุณก็จะเห็นนะคะ หน้าต่างแล้วก็ประตูอีกหลายบานเลยที่เปิดรอรับคุณอยู่ ประตูบานนี้ปิด มันก็มีประตูบานใหม่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้กลับไปหาสัญญาณนั้นที่เป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าคุณได้เดินผิดทางอยู่ หรือว่าได้เดินทางออกจากเป้าหมายในชีวิตของคุณจริงๆอยู่ คุณกำลังไม่ซื่อสัตย์กับจิตวิญญาณของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นหาให้เจอนะคะ แล้วก็แก้ไขปรับเปลี่ยนนะคะ พาตัวเองกลับมาอยู่ที่ตรงกลางนะคะ ในที่ที่ใช่เส้นทางที่ใช่ แล้วคุณก็จะรู้สึกเบาสบาย แล้วก็สบายใจสงบมากขึ้นนะคะ หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีวันที่ดีนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ทุกวินาที ทุกวินาทุกเวลานะคะ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัด อดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่จำกัดเพศนะ ไม่จำกัดอะไรทั้งนั้นนะคะ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ในแบบที่เราเป็นนะคะ แล้วก็ยอมรับในความพิเศษของเรา เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยพิเศษมากๆนะคะ แล้วก็ เราได้มีโอกาสที่จะ ยังได้ฟังคลิปแบบนี้อยู่ ยังมีโอกาสที่ได้แก้ไขอยู่ ยังมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่อยู่ ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปสู่เส้นทางและเป้าหมายและความฝันที่คุณวางเอาไว้นะคะ จากพื้นฐานของความเป็นจริง เข้าใจสัจธรรม แล้วก็ ใช้ชีวิตให้มัน ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เราก็จะเจ็บปวดน้อยที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ